ข่าวต่อไปเรื่องของไฟไหม้ชุมชนบ่อนไก่เมื่อวานนี้ช่วงบ่ายๆ
อาเป็นยังไงมั่งอะ
ที่เรารายงานไปแล้วนะครับบอกโหยสิ้นเนื้อประดาตัว
อืม สงสารชาวบ้าน
เมื่อคืนนะครับต้องนอนที่พักพิงชั่วคราววันนี้เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานและก็ผู้เกี่ยวข้องครับ
นี่
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบท่านผู้ชมดูภาพมุมสูงก็แล้วกันครับ
โอ้เหลือแต่ตอจริง ๆ เหลือแต่เสา
เหลือแต่ตอเหลือแต่โครงสร้างเหลือแต่ฝาเหลือแต่เสา บางหลังไม่เหลืออะไรเลยคุณเนรชานี่นะ
อื้อฮือ
ความเสียหายทั้งหมดนะครับประมาณสักสามสิบหลังคาเรือนผู้ประสบประสบภัยนะครับมีประมาณสักหนึ่งร้อยเก้าคนครับ ในจำนวนนี้มีเด็กอยู่ด้วยประมาณสักยี่สิบคน ทำยังไงครับนี่วอดไปบางส่วนแล้วตื่นเช้าวันนี้เห็นภาพนะครับเมื่อคืนนี้เป็นสถานที่ทางกรุงเทพมหานครแล้วก็ผู้เกี่ยวข้องครับนำตัวผู้ได้รับความเดือดร้อนไม่มีที่หลับที่นอนแล้วครับไปนอนในที่นอนชั่วคราวสภาพอย่างที่เห็นนี้ถามว่าจะนอนชั่วคราวอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับประมาณสักหนึ่งเดือนว่าอย่างนั้นนะเพื่อที่จะหาทางไปอยู่ที่ใหม่หรือจะอยู่ที่เดิมต่อต่อเดิมนั้นจะฟื้นฟูอย่างไรบ้าง วันนี้สภาพท่านผู้ชมก็เห็นนะครับเจ้าหน้าที่ก็ไปอำนวยความสะดวกให้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกรุงเทพมหานครกระทรวงพัฒนาสังคมและก็ความมั่นคงของมนุษย์กอง
อืม
กรมป้องกันและก็บรรเทาสาธารณภัยของกระทรวงมหาดไทยนะครับก็ออกไปช่วยเหลือครับเห็นไหมครับหนีกันตายเนี่ยลูกเด็กๆอย่างนี้อุ้มหนีเมื่อวานนี้ทำไงครับแทบใจสลายแหละครับมาอยู่อย่างนี้ทำยังไงเงินก็ไม่มีติดตัวมาบางคนนะครับกลับบ้านมาแล้วแล้วสูญไปทั้งหมดแล้วอ้าวนะครับมาลงทะเบียนก่อนนะว่าชื่อเสียงเรียงนามอะไรบ้างมีทรัพย์สินเสียหายอะไรยังไงบ้างนะครับเป็นบ้านเช่าหรือบ้านส่วนตัวที่ปลูกอยู่ตรงนั้นจะได้มีการพิจารณาเยียวยาจ่ายเงินค่าชดเชย ถามว่าความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนอยู่ตรงนี้ประมาณสักหนึ่งเดือนกว่านั้นทำยังไงครับจะอยู่อย่างนี้หนึ่งเดือนเหรอเพราะว่าทุกคนต้องไปทำมาหากินอย่างเมื่อคืนนี้ท่านผู้ว่าชัชชาติสิทธิพันธ์นะครับไปสองรอบกลางดึกเลยตั้งแต่สี่ทุ่มไปดูชีวิตความเป็นอยู่นี่ครับใส่เสื้อขาวๆนี่ไปนี่นะ
อืม โอ๊ย ลงพื้นที่
หลังจากที่เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ตอนแรกก็นั่งมอเตอร์ไซค์ไปดูเป็นการด่วนตอนที่ไฟไหม้เมื่อคืนนี้ครับก็ย่องไปดูนิดนึงนะครับไปดูความเดือดร้อนว่าอยู่กันยังไงกินยังไงบ้างอ้าวแนวทางต่อไปจะมีการพิจารณานะครับบอกว่าที่เดิมเนี่ยที่เป็นสำนักงานทรัพย์สินนะครับจะอยู่ยังไงต่อแล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันสาเหตุเกิดจากเพลิงไหม้มันเพราะอะไรหนึ่งครับ ชี้ออกมาเลยนะทางเข้าไปนี่แคบครับไปช่วยกันไม่ทัน
ใช่ รถดับเพลิงเข้าไม่ได้
ดับเพลิงก็ไม่ทันสองครับเรื่องของสายไฟฟ้า
อืม
เรื่องของอุปกรณ์ต่างๆเก่าชำรุด ชุมชนแห่งนี้ท่านผู้ชมดูภาพไปด้วยสิครับเนี่ยนะสายไฟฟ้าสายสัญญาณต่างๆระโย
โอ้โฮ ระโยงระยางมาก
งระยางสอดรับกับอะไรครับเจ้าของบ้านป้าหมูเพียนนะครับป้าหมูเพียนที่เป็นบ้านที่เกิดเหตุนะครับเป็นบ้านไม้นี่นะเป็นสองชั้นครับป้าบอกว่าจู่ๆเมื่อวานนี้ครับนะมันเสียงดังตุ๊บตับไปอย่างนั้นนะเอามองไปปรากฏว่าเจอสายไฟฟ้าที่ว่ามันหายห้อยอยู่นะครับมัน
ป้าทอนน่ะ อืม
spark ไปอย่างนั้นพูดภาษาง่ายก็คือมันช็อตครับป้าก็บอกว่าทุกทีนะครับป้าก็ไปช่วยดับเพลิงบ้านอื่นเหมือนกันนะแต่พอเกิดกับบ้านตนเองไปไม่ไหวตกใจตื่นเต้นนะครับวิ่งไม่รู้ทำยังไงครับหาเครื่องดับเพลิงมาเป่าแต่สุดท้ายมันเร็วมากครับเพราะว่าวัสดุก่อสร้างมันเก่ามากแล้วก็มันผุพังมันไม่จุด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 มันจะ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 
โอ้ โอ้ แล้วเป็นไม้อะค่ะบ้าน
ปุ๊บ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 ไปเร็วมากเพราะฉะนั้น
อืม
หนีอย่างเดียวครับภาพที่เห็นเช้าวันนี้ทำไงครับ
โอ้ เนี่ยไง
เนยแต่ละคนเห็นนะครับน่าสงสารเดินไปดูว่าเอ๊ะตังที่หยอดกระปุกเอาไว้เป็นยังไงบ้างพระที่ห้อยคออยู่ตรงนี้มีอะไรบ้างอะไรเหลือบ้างนี่ครับเป็นสิ่งที่ว่าจะต้องมีการดูแลกันต่อไปครับอืม
เออ ใช่ แล้วพี่น้องที่อยู่ในคลองเตยก็อย่างที่รู้กันก็ใช้แรงงานกันอยู่แล้ว
ครับ
หาเช้ากินค่ำอะเนาะ
เออ บางคนนะครับเพิ่งเพิ่งเรียนมหาวิทยาลัยอยู่บางคนก็จะจบแล้วจะไปต่อยังไงก็ไม่ทราบหมดแล้วทุกอย่าง
เออ ใช่ แล้ว บ้านยังอยู่เป็น สิบ คนเลยนะที่นั่นน่ะเนาะก็เอาใจช่วยแล้วกันค่ะ
เออครับโอ้นะ อืมครับ
ชีวิตไม่สิ้นก็ดิ้นกันไป
คุยโขมงบ่ายสามโมง คุยโขมงบ่ายสามโมง